สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะสำหรับเมนูมื้อนี้เมนูวุ้นเสนอ ต้มเซ่บกระดูกอ่อนนะคะเนาะเป็นกระดูกหมูเด้อจ้าเด้อวัตถุดิบก็สิมีกระดูกหมูสับล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะเนาะเห็ดฟางต้นหอมผักชีไว้เครื่องแต่งหน้านะคะเนาะเครื่องต้มยำก็สิมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง รากผักชีมะเขือเทศพริกตำหยาบไว้ค่ะพี่น้องจ้ามะขามเปียกด้วยนะคะ ลงมือทำกันเลยจ้า มาค่ะ อันดับแรกแม่น้องวุ้นก็ตั้งน้ำเนาะค่ะเนาะน้ำเริ่มเดือดแล้วใส่เครื่องต้มยำของเราลงไปเลยค่ะข่าตะไคร้หอมแดงมะเขือเทศพริกมะขามเปียกแล้วก็รากผักชีคนอหนึ่งก้อนด้วยเนาะค่ะเนาะรอหม้อเดือดสักพักแกงสิใส่กระดูกกระดูกหมูที่เฮาสับไว้ลงไปจ้า นี่ค่ะหม้อเริ่มเดือดแบบนี้เราก็ใส่กระดูกหมูของเฮาลงไปเลยจ้า นี่ค่ะ ใส่กระดูกหมูลงไปแบบนี้แล้วก็คนจักหน่อยค่ะ ให้น้ำท่วมกระดูกหมูของเฮาเนาะค่ะเนาะแล้วเราก็จะปิดฝาหม้อต้มไว้ให้กระดูกหมูของเราเปื่อยเนาะค่ะเนาะนี่จ้ะ ก็สิออกมาหน้าตาประมาณนี้เด้อจ้า สูตรของแม่น้องวุ้นเด้อจ้าเด้อบางบ้านอาจสิบ่เฮ็ดจั่งซี้เด้อจ้าเด้อสำหรับต้มแซ่บกระดูกอ่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ปิดฝาพักไว้ทิ้งไว้ประมาณสิบถึงสิบห้านาทีเนาะค่ะเนาะเพื่อสิให้กระดูกหมูของเฮาเปื่อยค่ะ พี่น้องจ้านี่ หน้าตาก็สิออกมาแบบนี้พอได้แบบนี้แล้ว นี่เฮาก็สิใส่เห็ดเฟียงหรือว่าเห็ดฟางที่เราหั่นล้างทำความสะอาดไว้ลงไปเลยเนาะค่ะเนาะ ต้มสูตรต้มแซ่บของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะนี่ใส่เห็ดฟางลงไปเลยจ้าแล้วก็คนจักน้อยพี่น้องจ้าแล้วก็ต้มทิ้งไว้ให้เดือดให้เห็ดเฟียงเฮาสุกจั่งสิมาทำการปรุงเด้อจ้า นี่ค่ะ รอสักพักให้เห็ดฟางของเราสุกแล้วก็จะปรุงรสชาติเลยนะคะ โอเคค่ะ นี่ค่ะเห็ดเฟียงสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ากสิทำการปรุงกันเลยเด้อจ้า มาค่ะ ใส่รสดีนะคะ รสดีแล้วก็ผงชูรสค่ะ แล้วก็เกลือนิดนึงค่ะ เกลือปลายช้อนจ้า ใส่เกลือลงไปด้วยเนาะค่ะเนาะ น้ำปลาค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกเผานะคะ นี่ค่ะ สูตรของแม่น้องวุ้นใส่พริกเผาให้สีมันสวยงามแล้วก็มีรสชาติหวานจักหน่อยค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ ใส่พริกเผาลงไปแล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้ะสำหรับต้มแซ่บกระดูกอ่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ สีสันของพริกเผากับสีเฮ็ด สิให้สีสันของต้มยำของเฮาเปลี่ยนสีเป็นสีออกส้มๆแดงๆแบบนี้ก็สิเฮ็ดให้น่าทานเนาะค่ะเนาะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะทำขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ นั่นก็คือชิมดูรสชาติอร่อยแซ่บนัวครบสูตรแล้วเราก็จะใส่ต้นหอมผักชีแต่งหน้าเลยจ้า นี่ค่ะ แต่แซ่บบ่จะซิมเลยพี่น้องจ๋าชิมเลยนะคะแซ่บแล้วค่ะพี่น้องจ๋าใส่ต้นหอมผักชีที่เฮาหั่นล้างเตรียมไว้ลงไปแบบนี้เลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับเมนูต้มแซ่บกระดูกอ่อนสูตรของแม่น้องวุ้นนะคะ ไปค่ะบานี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เตรียมถาดของเฮามาตักขึ้นเสิร์ฟกันเลยจ้า ต้มแซ่บกระดูกอ่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมถาดมาเลยจ้า นี่ถาดของเฮาก็มาแล้วอันบักใหญ่คือเก่าค่ะพี่น้องจ้า ก็จะยกหม้อต้มแซ่บของเราขึ้นเทเสิร์ฟเลยจ้านี่ โอ้หอมเครื่องต้มยำหลายค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะสำหรับเมนูต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะคะ เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้องจ้าอย่าลืมเด้อค่ะเด้อคันมากันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็คือเก่าค่ะ แวะเวียนมาให้กำลังใจกันได้ค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมบ่ได้เลยค่ะพี่น้องจ๋ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะพบพ้อกันใหม่ไลฟ์หน้าคลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ